สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแนนพาทุกคนมาที่จังหวัดนครนายกค่ะใกล้ๆเราเลยนี่นะคะ พามารับประทานอาหารกลางวันค่ะที่ชื่อว่าร้านครัวริมธารค่ะที่จังหวัดนครนายกที่นี่เนี่ยเขามีเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะเราเข้ามานี่ก็จะเป็นความแบบต้นไม้นะคะแล้วก็ร้านอาหารของเขาเนี่ยก็คืออยู่ติดกับ ลำธารนะคะซึ่งเด็กๆก็คือลงเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะคะตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบบ้านข้างๆต้นไม้ดูดีเลยทุกคนดูสิ อันนี้เป็น1 2 3 3ชั้นไหมนี่ ก็จะมีความแบบเป็นรีสอร์ท คือที่นี่มีที่พักหลาย type นะคะนี่เลยแต่วันนี้เนี่ยแนนมารับประทานเป็นอาหารกลางวันนะคะแล้วก็เด็กๆเล่นน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ไกลมากนะคะขับรถมาชั่วโมงนิดๆนะคะก็จะถึงค่ะแต่ว่าก่อนกลับแนนว่าจะพาเด็กๆไป เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าเด็กๆเล่นน้ำกันนานหรือเปล่านะคะนี่ตรงนี้ก็จะมีความบ้านพักนะคะตรงนี้จะเป็นโซนแบบที่ลานจอดรถนะคะแล้วก็จะมีโซนบ้านพักเยอะมากๆเลยนะคะให้เราเลือกหลายไทยนะคะครัวริมธารนะคะเดี๋ยวแนนพาไปดูบริเวณ ที่เล่นน้ำเข้าไปข้างหน้าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็น ด้านหน้าตรงนี้ ก็จะมีแบบของเล่นเด็กนะคะ ชิงช้าม้ากระดกอะไรสไลเดอร์กันไปนะคะแล้วเขาก็จะมีเขียนว่าทางลงไปเล่นน้ำนะคะทางลำธารก็จะอยู่ทางนี้นะคะแนนจะพาทุกคนเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนบ้านพักนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่12 เมษายนนะคะเป็นวันเกิดของแนนพอดีนะคะก็ที่นี่เนี่ยอาหารเขาลด 10% ด้วยนะคะดีมากๆเลยค่ะเป็นวันเกิดนี่ใส่คาดผมวันเกิดมาด้วยเห็นไหมบ้านพักเขาก็น่าอยู่นะคะ หลังนี้คือดีมากเลยอ่ะ มีต้นขนุนหน้าบ้านด้วยอ่ะ ดีอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าลงไปเล่นน้ำได้ตรงนี้ นะคะลงไปเล่นน้ำได้นะคะ ส่วนของกว้างเดี๋ยวแนนพาเดินดูรอบๆรอบๆเขาก็จะมีเหมือน ความ ประดับประดาต้นไม้ตรงนี้จะเป็นวิวของภูเขาด้วยนะคะเห็นภูเขามองไกลๆเห็นภูเขาเลยนะคะ เพื่อน อาหารพูดถึงอาหารก่อนอันนี้จริงๆแนนเข้าไปนะคะแล้วก็สั่งอาหารตอนแรกตอนนั้นเป็นแบบว่าคนก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้แบบเต็มทุกโต๊ะอะไรประมาณนี้เพราะโต๊ะเขาเยอะมากทุกคนสั่งอาหารตอนแรกคิดว่าจะได้ช้าปรากฏว่าอาหารมาเร็วมากเมื่อกี้แนนสั่ง เป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะแล้วก็เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะแล้วก็มีแกงคั่วปลากายนะคะแล้วก็มียำวุ้นเส้นนะคะปลาทอดอะไรพวกนี้ให้เด็กๆคือดีมากๆเลยทุกคนรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็ราคาก็คือเป็นกันเองราคาก็คือ จะใช้คำว่าอะไรคุ้มค่าคือปลากระพงทอดน้ำปลาตัวละ390นะแต่ว่าตัวใหญ่มากใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าฝ่ามือใหญ่มากคือแบบรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยกับราคา390นะแล้วก็ อย่างอื่นก็ประมาณ200ประมาณนี้นะคะ250 190อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะ ร้านอาหาร กับรีสอร์ทของเขาเนี่ยก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะ ก็คือคนที่พักในรีสอร์ทก็สามารถมารับประทานอาหารตรงนี้ได้ นี่แล้วก็จะมีความ บ้านต้นไม้อะไรจะมีอยู่เยอะเลยนะคะ หรือถ้าใครมาแบบเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้ก็น่ารักดี มีต้นลีลาวดี เดินรอบๆ ตรงนี้ก็จะเห็นภูเขาเลยนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศก็คือเงียบสงบนะสำหรับใครที่ต้องการการพักผ่อนนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบหน้าร้อนหน้าแล้งใช่ไหม น้ำมันก็จะแห้งไปทุกคนในบางจุด ตรงนี้แต่ว่าตรงนู้นก็คือมีน้ำอยู่ มีลูกดิฉันเล่นอยู่2คนตรงนู้น <laughs> ตรงนี้เห็นเป็นวิวภูเขาด้วยนะทุกคน เห็นไหม เป็นภูเขา ก็ รู้สึกว่า สงบสุขดีนะคะ ตอนกลางคืนน่าจะมีไฟประดับประดา เพราะเขาจะมีความไฟด้วย ตรงนี้ นี่ เห็นไหมเห็นภูเขาด้วย เห็นภูเขาด้วยค่ะ นะคะ เดินวน ตรงนี้นะคะ เขาจะเขียน ริมธารรีสอร์ททางไปเล่นน้ำ ก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ที่นี่ชอบอย่างหนึ่งเขามีพัดลมเปิดให้แบบเยอะมากทุกคน คือพอแนนนั่งเมื่อกี้โต๊ะแนนนั่งใช่ไหม มันจะมีโซน outdoor indoor แนนเลือกที่เป็นแบบ outdoor เนาะ เพราะว่าจะได้แบบฟังเสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เขาเอาพัดลมมาเปิดให้3ตัว คือเลิศอะ <laughs> คือการบริการดีนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย อากาศก็ร้อนอย่างที่รู้ๆกันนะคะ 12 เมษา เมษาคือเป็นเดือนร้อนอยู่แล้ว ก็อากาศร้อนกำลังดี มีพัดลมให้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า อยากจะแบบดื่มด่ำธรรมชาติแต่ไม่ชอบความร้อนนะคะ ก็มีแบบโซนในห้องแอร์เขาก็มีให้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เมื่อกี้แนนเข้าไปสัมผัสมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราเลือกกินข้างนอก นี่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย นี่คือเราก็เดินลงมาจาก ทางข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะคะ บันไดหินแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลงมา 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 เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ นี่เลยทุกคน ก็จะเห็น ลูกดิฉันกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ อะไรนะคะ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเขื่อน
ส่วนไหน
ขุนด่านปราการชลไปดูสิ เมื่อกี้หนูไปเล่นมาเป็นไงบ้างคะ
มันไม่สนุกอ่ะ
น้ำมันตื้นไปเหรอคะ
มันน้อยไปอ่ะ
น้ำมันน้อยไป หนูจะดาอยู่นู่นแล้วค่ะ
ค่ะและต่อไปก็จะพาไปดูเมนูอาหารนะคะ เมนูที่นี่มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งเมนูแนะนำเมนูเด็ดนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าปลากระพงทอดน้ำปลาที่นี่คือแจ่มมากนะคะ ต้องสั่งเลยแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มคือแบบว่าปลาหมึกเขากับไข่เค็มเขานี่มันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอร่อยมากๆค่ะ
อาหารก็มาแล้วค่ะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะยาดา
มียำวุ้นเส้นแล้วก็
นี้ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ยำวุ้นเส้นของคนหมดเลย
ตัวใหญ่มาก แล้วก็ยำวุ้นเส้น ว้าว แล้วก็มีแกงคั่วปลากายโอ้โหปลากายแน่นๆเลยเขาบอกว่าปลากายแท้นะคะปลากายแท้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอกินยำวุ้นเส้น
แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มน่ากินมากๆเลยทุกคน
นั่งนู้น
น่ากินมากๆเลยค่ะ พี่ยาเริ่มเลย พี่ยาจัดยำวุ้นเส้น
ของโปรดเลย
ของป่นเลยเหรอ
โอ้โห
โอเค ยาดา
อย่าดามองหน้าแม่หน่อยดิ
ยาดาจ๋า ยาดา ยิ้มหวานหน่อย อ่ะปลายาดา
เฮ้ย
อยากเป่าเทียนอ่ะ
เฮ้ยมาทำไม่ใช่ มันไม่ใช่เค้ก มันโอ้โห เนี่ยน้ำมันนะ
เนื้อเป่าเค้ก เอาขันยิ้มหน่อย โอเค
น้ำมัน
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มบรรเลงรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะคะนี้แนนก็จัดมาเลยค่ะแกงคั่วปลากายบอกว่าเมนูนี้นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะใครที่เป็นแบบว่าสายแกงคั่วหอยขมแกงคั่วอะไรต่างๆมาลองชิมแกงคั่วปลากายที่นี่เป็นปลากายแท้ๆเลยค่ะแน่นๆหนึบๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ชะอมกับใบชะพูเขาเนี่ยกลมกล่อมอร่อยทีเดียวเชียวค่ะ นี่เลยแล้วก็หม่ำๆกันแล้วนะคะแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาที่นี่นะคะน้ำจิ้มเขากำลังดีนะคะมีมะม่วงมีหอมนะคะแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยค่ะปลาเขาก็ทอดกำลังกรอบนะคะแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะรสชาติดีเลยค่ะ นี่เลยพี่ลียาชอบรับประทานวุ้นเส้นยำมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจัดยำวุ้นเส้นไปเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองปลาหมึกผัดไข่เค็มบ้างโอ้โฮไข่เค็มเขานะคะมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกับปลาหมึกนะคะแซ่บไม่ไหวอร่อยเลิศค่ะ ต้องลองมารับประทานดูนะคะที่นี่วันเกิดเขาลดถึง 10% เลยนะคะอันนี้ก็จะประมาณ1,000กว่าบาทก็ลดไป100บาทเลยค่ะ สำหรับใครที่พักที่รีสอร์ทที่ริมธารรีสอร์ทนะคะเขาก็ลดค่าอาหารอีก 10% ด้วยเลยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่เป็น birthday ไปนะคะก็บอกเขานะคะเขาก็ลดอีก 10% ด้วยเหมือนกันจ้านี่เลยเดี๋ยวพอเล่นน้ำเสร็จนะคะก็จะพาเด็กๆไปเล่นน้ำเหมือนกันค่ะนี่เลยคือบรรยากาศข้างๆโต๊ะแนนนะคะ ก็จะมีความแบบมีมุมให้ถ่ายรูปนะคะแล้วก็เป็นวิวแบบนี้ค่ะ
วิวก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน
น้ำน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นเดือนเมษายนจ้า
นี่เลย รอบๆเขาจะมีอย่างนี้นะคะ นี่เลย เป็นฟีลประมาณนี้ มีพัดลมมาให้ทั่วเลยนะคะ นี่เรากินอิ่มแล้ว
ได้ได้ได้
ไหนคะเด็กๆ
เรีย
กลัว
เรีย
อะไรนะเดีย
ค่อยก้าวค่อยก้าวแต่มันน่ากลัวค่อยก้าว
ขาแข็ง แล้วนี่ก็เป็นวิวข้างๆโต๊ะแน่นะคะ ก็จะมีความแบบ นี่อันนี้เรากินเสร็จแล้ว มีความ ที่นั่งพักตรงนี้นะคะ ก็ เราก็จะเดินออกมาตรงนี้ได้ ก็ชมวิวนะคะ ก็จะเห็นภูเขาด้วย ให้ดู น้ำก็พอมีให้เด็กๆเล่นได้อยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ พาดูอะไรคะ
กุ้งใหญ่มาก
หรอ
ตัวใหญ่ยังตัวใหญ่
อ๋อ
บ้านเสียแล้วนะ อะไรนะ ตัวใหญ่มากอ่ะ อยากว่ามัน
ไหนคะ ไหนน้องกุ้ง
ตัวใหญ่มาก
ว้าว
น่ารักอ่ะ
ก้อมใหญ่มาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะของร้านอาหารครัวริมธารนะคะนี่เลยเขาก็จะมีห้องน้ำให้หลายจุดนะคะสำหรับใครนะคะที่รับประทานอาหารแล้วก็แบบพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะที่นี่เขาก็มีเหมือนเป็นห้องอาบน้ำนะคะบริการมีแบบว่าห้องอาบน้ำกว้างขวางเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะเล่นน้ำแล้วจะอาบน้ำอะไรยังไงคือที่นี่มีบริการให้ค่ะแล้วก็ไม่คิดค่าบริการอะไรเพิ่มเลยนะคะแค่เราเป็นลูกค้าเขามารับประทานอาหารแค่นี้ก็เล่นน้ำได้แล้วจ้า
ไปแล้ว <laughs> มันไม่มีใครเตะได้เดี๋ยวนั่นเตะให้
มันยังไม่ใช่เชื่อไอ้นี่ก็ขอเล่น
คนแล้วคราวนี้พอเรากินข้าวเสร็จใช่ไหม มันก็จะมีโซนให้เด็กๆเล่นน้ำตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเล่นน้ำได้ โอ้ เลิศนะ มาเลยเนี่ยค่ะ จะไปไหนคะ
ไปลง ตรงนี้ค่ะ มาเดี๋ยว
ลึกหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ
มาเลยเนี่ยเราก็ลงมาไม่ เลยไม่เป็นไรน้ำไม่ลึก ใช่แล้วอ่ะ โอ้ยแย่
อย่าลุย
ลงมาเลยกระโดดเลยนะไม่ต้องจับ
นี่หรือว่าจะลงหินนี้แล้วก็ไปโดดก็ได้
ไม่เอาอย่าลงมาอย่าลงมากระโดดเลยเหรอ กระโดดเลยยามันไม่จมเห็นไหม ไม่จมยากระโดดลงมาเลย ขาแข็งแล้วยาตรงนี้ ขอขึ้นก่อนนะ โอ้ยอะไรอย่าจับ อย่าเหยียบตรงนั้นพี่ตรงนั้นมันระบายน้ำ
หนึ่งสองสาม
เอาไว้ตรงนู้นก่อน โอ๊ย มันลื่นเนี่ย เฮ้ยโย ยันลองนะนั่งนะ น้ำเข้าอ่ะ ทำไมน้ำมันใสจัง
นี่ก็เป็นตรงที่เรากินข้าวตรงนั้นนะคะ เราก็ลงมาเล่นน้ำตรงนี้ได้ เอาชุดว่ายน้ำมาด้วย
ให้ผมเปียกเลยให้ผมเปียกเลย
นี่เลย
ลองนะถ้าจะนะ ไม่เดินไปบอกตรงนี้ดีกว่า
ไปตรงนู้นได้นะหนู วิ่งไปถึงโขดหินตรงนู้นได้อ่ะไป
ไปก่อน
เดินไปเลยเดินไปเลย อย่าดูน้องอย่าดูน้อง ไปแล้วค่ะเด็กๆก็ เล่นน้ำตอนนี้อากาศก็ดีหน่อยวันนี้แดดไม่จัดมากนะคะแต่ว่าอากาศก็คือร้อนเหมือนกัน เย็นสบายเลยค่ะ
ตรงนี้นะตรงนี้ลื่นมากเลย ตรงนี้ ตรงนี้ลื่นมากเลยระวังระวัง มันลื่นมาก
เป็นไงบ้างคะ
ตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ
หัวใจเหยียบตรงนี้
ตรงนี้เขาก็จะมีเหมือน ห่วงยางฉุกเฉินนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งกินอีกจุดหนึ่งนะคะตรงนั้นก็จะมองเห็นภูเขาไกลๆตรงนู้นนะคะ เล่นน้ำเสร็จก็มาเล่น
นี่มันนี่ได้ไหมแล้ว
ของเล่น ของเล่นก็จะมีมุมนี้นะคะเป็นมุมกรุบกริบ
มันไม่ได้
จ้ะ แต่วันนี้แดดไม่แรงดีเนาะ จ้ะ โอ้โหพี่ยาสุดยอด โอ้โหพี่ยา
แขนมันนั่นไม่เอาไม่เอาลง
ไม่เป็นไรเขาปีนที่บ้านบ่อย
โอ้ย
ไป
ไปเรื่อยๆไม่เอานี่มันแรง
แรงอะไรอ่ะ เราไม่นั่งชิงช้าด้วย
ไปสิไปสิ ลองสิ นั่งชิงช้าคนละข้าง
โอ้ยได้แล้ว
ไป
หนูลืมเล่นไปเลยพี่ขอเนี่ยเรื่องของ แม่บอกให้หน่อย
มันช่วยกันแฝงไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ไม่เอาแบบเนี้ยต้องเหยียบก่อน
หนึ่งสองสาม
แรงๆเลยลง
มันแรงได้แค่นี้มันเป็นชิงช้าแบบนั่งเล่น
นั่งเล่นกินกาแฟ
ไหนกินกาแฟกินกาแฟ อ่ะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายที่นี่ก่อนนะคะบ๊ายบายยาดาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายค่ะครัวริมธารไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเขื่อนขุนด่านก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับริมธารรีสอร์ทแล้วก็ครัวริมธารนะคะที่แนนพามาตรงนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย